สุดยอดรู้สึกว่า
สุดยอดอ่ะ
energy หรือผมสัมผัสได้ว่าพลังงานบางอย่างที่นักแสดงเขาเขาเล่นนะฮะ
เออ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 
มันส่งออกมาแบบแบบมาก ๆ แล้วแบบ
ใช่
ผมว้าวทุกอย่างตั้งแต่ฉากและเสียงร้องและการแสดงอะมันแบบมันสุดยอดอะ
ครับ ใช่บอกบอกบอกเลยว่าการการแสดงของเขาเนี่ยที่ส่งออกมาเนี่ยมันมันไม่ดูล้นเลยนะสำหรับเราแต่ว่า
ฮะฮะ
attack อะที่ผมได้รับอะคือมันรุนแรงมากๆก็อย่างที่บูมบอกนะครับก็คือ
ฮะ ครับ
production เนี่ยยิ่งใหญ่มากๆตั้งแต่ตอนเปิดมีมีอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องนี้ก็คือ
ใหญ่มาก
symbolic เยอะมากๆเลย
เขาตั้งใจกับแบบทุกๆรายละเอียดอะฮะ
ใช่ครับ
เหมือนแบบว่าเอ่อในในหนึ่งฉากเนี่ยเราเห็นอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ครับ อืม
ซึ่งเขาก็ไม่ได้โฟกัสแค่แบบว่าสิ่งที่มันต้องเด่นออกมา แต่เขาโฟกัสทุกอย่างที่คนดูจะเห็นบนเวทีจริงๆอะฮะ
อืมอืมอืม
มันมันดีมากครับ
เหมือนกัน
นี่คือ Phantom ครั้งแรกที่เคยดูแล้วก็แบบ
อ่า
ผมมาได้ยินเขาพูดกันมาเยอะแยะมากมายว่าแบบว่าเรื่องเนี้ยคุณภาพอยู่แล้วแล้วแบบ
ครับ
เราก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วพอมาดูจริงๆคือแบบ
อืมอืมอืม
เออ มันสมคำล่ำลือที่ที่เขาพูดกันมา
อ่า ถูกนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับมาดูนะครับก็คือคุ้มค่าแน่นอนคุ้มค่าเงินแน่นอนนะครับบอกเลยว่าพวกเรานะฮะจะกลับมาดูอีกอย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อ่ว่าเราน่าจะมาเจอกันนะครับผมอยากให้ทุกคนมาสนุกกันครับกับแฟนทอมครับผม
Yep นี
For you grow stronger yet. And though you.